หมายทรงค่ะหมายทรงพี่น้องเขาตั้งเซงค่ะมาพบมาทบกันตั้งขาเฮา Ying Hearn Kham แรงแทงวันหนึ่งเยาค่ะเนาะเหมือนในก็เฮามาทบกันที่เนตอนการ มาเห็นลายเห็นลิกไต้เจียวหมอไว้จอมกันไหนค่ะอ้อ อ๋อค่ะกูวงป่นมาไหนเฮาค่ะก็เฮียนมาการสอนหนึ่งต่อป้อถึงการสอนแปดเย้าตัวหลีงามไหนค่ะเนาะเหมือนในเฮาค่ะตีอ่อนกันมาเฮียนการสอนเก่าในค่ะอ๋ออันเป็นเนอแม่กับเงาสิบตัวนั่นเป็นตัวลื่นสุดเยาค่ะเป็นตัวอันห้องจือว่าเออไหนค่ะอ๋อ เป็นเจ้าหือพองค่ะเฮามาเฮียนอีกได้จ้อมกันที่ในมือแต๋ว การสอนหนึ่งมาต่อถึงการสอนเก้าในเฮาคาเสวยต้นเสียงลิกได้เฮาคาหาเสียงได้ค่ะเนาะเป่ายากยักจำจำนาจำเตอในค่ะเพราะว่าเตียวตอนการตีมากกว่าในเฮาคาตีเติมมาแทงต้นเสียงแทงหนึ่งอันในค่ะออหนังฮือเสียงแต่เฮาคาสมบดีเพนลีงามๆเยาก็พี่ๆน้องๆเฮาเขาในก็ไล่เฮียนเงาขำปืนมาเกาโตสิบตัวเยาในแต่ปูนดาตีกว่าตั้งนาในก็เรียบตีง่ายลมใจอยู่ในค่ะเนาะย้อนนั้นแหละเพราะว่าถึงมาแม่กับซ่อนมาในเฮาคาดีใส่เสียงเฮาคาแทงหนึ่งเสียงในค่ะเตมีเป่า ยักยักจำจำนาจำเตอและยักขึ้นในค่ะอ๋อค่ะเฮาค่ะต้องตักกันกันได้หนึ่งก่อนในค่ะเนาะหนังคือเต็มซุ้มข้าวยามในเฮาค่ะกว่าดินเนอร์การสอนเฮาค่ะอันไรหังเฮียนไว้วันมื้อในค่ะการสอนเก่าในค่ะอ๋อเป็นแม่กับเงาโตทนซีบเดียวในค่ะเนาะเป็นแม่กับเงาเออในค่ะ เออในเฮาค่ะตีล่อโตมันว่าอ้าตึดสองต่างว่าแพทย์เออในค่ะอ๋อแต่มีสองเซนค่ะนะพอมีเซนเหลวเฮาอ่านว่าอือพอมีสองเซนเฮาอ่านว่าเออไหนค่ะ อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นไหนเฮาอ่านจ้อมกันไหนค่ะเนาะ เฮาได้อ่านล่อโตมันตาสามโตค่ะที่เหลือนั่นก็อ่านโฮมกันในค่ะเนาะเอาค่ะเตียวค่ะเตดีโตก้าค่ะ ก้าตื้อสองต่างว่าแพทย์เกือ กาตื้อสองต่างว่าแพทย์ยักเกือ กาตื้อสองต่างว่าแพทย์ยักจำเกือ กาตื้อสองต่างว่าแพทย์จำนาเกือ กาตื้อสองต่างว่าแพทย์จำเตอเกือ เกอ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 อ๋อค่ะตัวค่ะค่ะ ข้าตึดสองต่างว่าแพทย์เขอ ข้าตึดสองต่างว่าแพทย์ยักษ์เขอ ข้าตึดสองต่างว่าแพทย์ยักษ์จำคือ ข้าตึดสองต่างว่าแพทย์จำนาคือ ข้าตึดสองต่างว่าแพทย์จำเตอคือ เคอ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  ตัวงาค่ะ งาตึดสองต่างว่าแพทย์เหงอ งาตึดสองต่างว่าแพทย์ยักษ์เหงอ งาตึดสองต่างว่าแพทย์ยักษ์จำเหงอ งาตึดสองต่างว่าแพทย์จำนาเงอ งาตึดสองต่างว่าแพทย์จำเตอเงอ เงอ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  <laughs> เอาค่ะกำในเตียวตูจ้ากว่าในค่ะเนาะเฮาค่ะมาล่อตัวมันโฮมกันในค่ะตีเนื่องในก็อันเฮาเต็มไรเจ้าในเตเป็นตัว หญ้าในค่ะเนาะยอก็ตัว ฮระก็บ่สุไลเจ้าค่ะยอก็ตัว ฝ้าในก็บ่สุไลเจ้าในค่ะเนาะย้อนนั้นแลสามตัวในเฮาค่ะติมอ่านในค่ะเนาะเอาค่ะก็จำกันค่ะ เจอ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  เสือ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  เตอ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  เตอ เถอเถอเธอเธอเธอ เนอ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  เปอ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  เพอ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  เหมอเหมอ เหมอเหมอเหมอ เยอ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  เยอ เลอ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  เลอ เวอเวอ เวอเวอเวอ เหอ เหอเหอเหอ เหอ เออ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  <laughs> เอาค่ะเยาโตลีงามเลยค่ะเนาะจังไกขึ้นมาพบทบกันเหมือนในตอนตีมาไหนค่ะปุ่นนะวันเมื่อในก็ม่อนๆกูก็กูก้นค่ะเหมือนสุงค่ะ